สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ของเจมส์ลาลีก้าวันนี้จะชวนคุณผู้ชมคุย ถึงหลังเกมนะครับที่โอลิมปิกเดมอนจุยครับบาร์ซ่าเฉือนชนะ ชัคตาร์โดเนตสองประตูต่อหนึ่ง คือเกมนี้ถ้าใครดู ตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยนะครับ มันควรจะเป็นคำว่าถล่มมากกว่านะครับแต่ เล่นๆไปมันกลายเป็นเฉือนได้อย่างไรนะครับมาคุยกันบาร์ซ่าสองชัคตาร์โดเนตหนึ่งเนี่ยนะครับ ก่อนลงสนามเนี่ยนะครับทุกคนก็คาดกันว่าบาร์ซ่าน่าจะชนะอยู่แล้วแล้วก็ผลก็เป็นไปตามคาดเพียงแต่ว่าระหว่างทางจนไปถึงผลการแข่งขันเนี่ยมัน พลิกผันอยู่พอสมควรมันมี สี่สิบห้า นาทีแรกที่วิเศษมากๆสำหรับ นักเตะบาร์เซโลนานะครับเล่นดีทุก part เลยครับ หลังกลางหน้านะครับ สร้างสรรค์โอกาสได้อย่างต่อเนื่องขึงเกมใส่ผู้เล่นของ ผู้มาเยือนชัคตาร์โดเนตทำให้นักเตะชัคตาร์เนี่ยถึงแม้จะพยายามเล่น บิวอัพต่อบอลนะครับแต่ก็ทำได้แค่นั้นนะครับไม่สามารถที่จะ ทะลุขึ้นมาสร้างความอันตรายอะไรให้กับบาร์เซโลนาได้ส่วนใหญ่ก็สารวนอยู่กับการเล่นเกมรับก่อนที่บาร์ซ่าจะ ยิง ห่าง สองศูนย์ นะครับจากเฟรานตอเรส นาทีที่ ยี่สิบแปด แล้วก็เฟมินโลเปสนาทีที่ สามสิบหก ดูจากทิศทางของเกมดูจากรูปเกมมันมีแต่จะยิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าพอครึ่งหลังกลับมาเนี่ยนะครับ ชัคตาร์เนี่ยจะ เล่นดีขึ้นผิดหูผิดตาอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับทางด้านของมาริโน ภูสิทธิ์กุนซือคนใหม่ถอดด้ามของชัคตาร์คุมเกมนี้เป็นเกมแรกเลยนะครับแล้วก็ ไปปรับเกมในช่วงพักครึ่งลงมา สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของภาษากายนักเตะ ชัคตาร์โดเนตเนี่ยกล้าเล่นมากขึ้นกว่าเดิมมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็วิ่งเข้าหาบอลเร็วขึ้นกว่าเดิมทำให้ยกระดับเกมขึ้นมาสู้กับบาร์ซ่าได้ สนุกพอสมควร แล้วก็ ฉวยโอกาสนะครับ ยิงประตูตีไข่แตกนาทีที่ หกสิบสอง จากจอร์จี้ซูดาคอฟ เป็นจังหวะจ่ายตัดหลังแบ็คไปยังพื้นที่ว่างฝั่งแบ็คขวาของชอกันเซโลนะครับแล้วก็ซูดาคอฟทะลุเข้าไปยิงเบียดเสาแรกผ่านมือแทซิเกนเป็นประตูที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นแบบที่บาร์เซโลนาก็ไม่คิดฝันนะครับเรียกได้ว่าก็ทำให้ช็อตไปเหมือนกันแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับถ้าดูจากรูปเกมถึงจะโดนตีไข่แตก บาร์ซ่าเองก็มีโอกาสที่จะยิงลูกสามลูกสี่หลายต่อหลายครั้งนะครับ เฟมินโลเปสเนี่ยจะๆเลยครับชนเสานะครับโหม่งเข้าไม่ได้ประตูนะครับ ก็ต้องบอกว่าการที่เกมมันยังไม่ไปไหนแล้วก็ต้องลุ้นเครียดจนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นบาร์ซ่าเองครับที่ใช้โอกาสอย่างสิ้นเปลือง แล้วก็มียุบมีแผ่วในช่วงปลายๆนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นข้อจำกัดแล้วก็ทำให้เข้าใจได้ถ้ามองในแง่ที่ว่าเป้าหมายสูงสุดของเกมนี้คือการ เก็บสามแต้มเพื่อที่จะทำสถิติชนะสามนัดรวดเก็บเก้าแต้มเต็มเพิ่มโอกาสในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในรอบสองปี แล้วก็มองในแง่ที่ว่าบาร์ซ่ามีข้อจำกัดเรื่องตัวผู้เล่นนะครับบาดเจ็บหลายต่อหลายคนเกมนี้ชาบีต้องเรียกนักเตะชุดเบขึ้นมาครับอายุระหว่างสิบหกถึงยี่สิบปีเนี่ยถึงห้าคนนี่ผมขออนุญาตไม่นับรวมฟิมินโลเปสกับลามินยามาลอีกนะครับถ้านับรวมก็เจ็ดคนนะเรียกได้ว่าเป็นเป็นยูทลีกเป็นนักเตะเป็นทีมชุดเยาวชนเลยดีกว่านะครับก็ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่าเป็นข้อจำกัดของบาร์เซโลนาแล้วถ้าใครได้ดูเกมนะครับที่บาร์ซ่าชนะบิลเบา หนึ่งศูนย์ จะเห็นได้ว่ามันเป็นเกมที่โอ้โห ใช้พละกำลังเยอะมากนะครับหนักในแง่ของ physical มากครับ บี้กับนักเตะบิลเบาจนแบบถึงนาทีสุดท้ายจริงๆกว่าจะเอาชนะได้ก็สิ้นเปลืองแรงไปเยอะแล้ว แปดคนที่เป็นตัวจริงในเกมนั้นนะครับก็มาเป็นตัวจริงในเกมกับชัคตาร์โดเนตด้วยเช่นเดียวกันมี rotation แค่สามตำแหน่งก็คือมาร์กอส อลอนโซลามินยามาแล้วก็โรนัลด์อาราโฮเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่ากำศึกมาอย่างต่อเนื่องจะยุบจะแผ่วก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ผมมองว่าโอเคครับมันไม่ใช่เกมที่ที่น่าประทับใจอะไรมากของบาร์เซโลนานะครับแต่ ถ้าเราจะคาดหวังเกมที่มัน perfect ตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยนะครับก็คงจะใจร้ายเกินไปหน่อยกับผู้เล่นบาร์ซ่าชุดนี้นะครับก็ต้องมองครับด้วยข้อจำกัดต่างๆที่มันมีนะครับมองด้วยความเข้าใจมากกว่ามองด้วยความคาดหวังครับสำหรับชัยชนะเหนือชัคตาร์โดเนตในเกมนี้ครับ